เอาเปิดแล้ว เอา
เล่นอะไรเนี่ย เออ
เอาใครสวัสดีให้หน่อยเร็วเปิดคลิปให้
ไปสวัสดเองเลย
ไปสวัสดีเองดี
หน่อยสว สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ขอบคุณที่ให้ไม้
ข้ายังไม่ได้ตัดเลยปา
วันนี้มาเล่น Minecraft pe ศูนย์จุดสิบจุดสี่
ขอบคุณที่ให้ไม้
วันนี้เล่นในแบบ Survival กันนะ มีแขกรับเชิญสองคนใครครับ
ไอ้ห่า ไอ้ห่าไม่ไกล
เอ้ยแขก
เฮ้ยได้แล้ววันนึง
แขกรับเชิญสองคนน่ะ
เอออย่าตีกันเองดิ
มวยมวย
งั้นแกตัดไม้ไปนะเขาไปล่าเนื้อนะเว้ย
เอ้ย ไอสองคนนี้ไม่ มันไม่พูดอะไรกันเลยเหรอ
เออเออแป๊บนึง ขอล่าเนื้อแป๊บนึง หาไม่เจอว่ะ
ไปนะเว้ย
ปล่อยสองต้น
เฮ้ยปิดมอสอยู่ใช่
เจอลาวาเลยมาที
ฮะ
สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ย เจอแล้วว่ะก็ต้องมีไดมอนด์ใช่ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวคนดูมันรู้
ใช่แน่เลย
อะไรปั๊มลาวาเจอไดมอนด์อะไร
ใช่ใช่
ไปไหนกันเนี่ย
เฮ้ยไอโดมเจอลาวา
เขาว่าเจอแล้ววะ
เจอ เฮ้ย ลาวามันกินอะไร มันกินได้ปะวะเข้าไปดูหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวเข้าไปดูเลยอ่ะ
ไหนไหนเข้า เข้าไปดูดิมันอร่อยปะ
อ่ะได้ได้ได้เสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเข้าไปแล้ว
ไหนอยู่ไหน
แล้วเข้าไปแล้ว
เฮ้ยหาไม่เจอ
อุ้ยเชี่ยตายเลย
เฮ้ย
<laughs> อุ้ย แหลก
Walking Dead เลยเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
ใช่ เข้าไปอย่างรวดเร็ว
ไปไหนกันเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละทางนั้นแหละ
ผมจะเอ
หลังเขานี่เหรอ
เออนั่นน่ะลาวา
อยู่นี่อยู่นี่ อ้าว ใคร ใคร ใครโดนตีตรงนู้นอะ ยูฮ
ฮะกูตกเหูว เอ๊ะ ฮัลโหลครับคุณปาล์มครับ อุ้ยตกน้ำครับ คุณปาล์มขุดแร่หน่อย
ได้เบย สร้างบ้านตรงนู้นได้ไหม
สร้างไหนก็สร้างไปเถอะฮะ อุ้ย
อยู่ในถ้ำ
แล้วคุณโดมอยู่ไหนครับ แล้วคุณเบนซ์อยู่ไหนครับ
มันมันเดทไปแล้วอ่ะ อ้าวมีต้นไม้ตรงนู้น
มันเด
ไปก่อนแป๊บนึงนะ
เดไปแล้วก็ไปแล้วด้วย
อ้าว ออกมาแล้วเหรอ
ตรงนี้เหรอ
ออกมันจะขึ้นมาตั้งนานแล้วเปล่า
ไปไหน จะสร้างตรงไหน
ไปตัดไม้แป๊บนึง
เราจะสร้างตรงไหน
สร้างบนต้น บนทางเนี้ย หรือจะสร้างสุดเซิร์ฟ
คุณโดมรีบมาเนี่ยอะไรมันน่ากินจังเหมือนสเลอร์ปี้รสใหม่
เดี๋ยวแตกทางกันหรอก อุ้ย โดนทับ
ไปไหนกันน่ะ
โอ้โอ้ไปสิคุณขึ้น
ไปไหนไม่รอกันมั่งเลย
ผมวาง อุ้ยค้าง อุ้ยอุ้ยหายค้าง วางนี้แม่งเลยนะ คุณก็รีบมา
สร้างบ้านตรงกล่องคราฟนั่นเหรอเว้ย ทำอะไรวะ อ๋อ
พวกเองไม่อยู่กับข้าใช่ไหมสิน
เฮ้ยไม่เล่น
ก็คุณก็มาสิ เดี๋ยวเล่นกันสักกี่นาทีดีคลิปนี้
แล้วแต่
ไอ้
จนกว่าเราจะเรียกอ่ะ
เออเออ เหลือประมาณอีก
สิบสามสี่นาที
สิบห้านาทีกว่า
อีกสิบนาที สิบนาที
อีกสิบนาทีเลยเหรอ
เออ ทำอะไรวะ
ไม่ เมมกูจะเต็มก่อนนะดิ คุณนี่ก็มาจีบผมยังเลย
อ่ะ จีบหาเลยตัดไม้
มันมาจีบ มึง คุณดูคนข้างๆ
เฮ้ย สุดเซิร์ฟแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ สุดเซิร์ฟเร็วจัง
คุณมาดูไม่ใช่ใน Minecraft ดูข้างๆผม ข้างๆกูในชีวิตจริง
<laughs>
มันมาซ้ำ โอ้ยเกี่ยว
เฮ้ยกูสร้างบ้านแล้วนะเร็ว
เฮ้ย มาตรงนี้ จะรีบสร้างไปไหนวะ
อยู่ตรงไหนเราไม่รู้ไปเราอยู่ตรงลาวา
ตรงที่อยู่ลาวา
เออ ตรงลาวา
มันเป็นอะไรวะเวลาเล่นด้วยกัน
แอปเปิ้ล
เออ
เวลาเล่นด้วยกันแม่งชอบทำเป็นไม่เคยเล่นเนี่ยไม่รู้
ได้แอปเปิ้ลใช่
คุณปาล์ม
โดนตี หายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่เอง
คุณปาล์มเราเราไม่ใช้สูตรโกงกันนะ เราไม่เราไม่ปั๊มอะไรกันนะ
โกงแล้ว
ไม่ปั๊มอยู่แล้ว
อย่าปั๊ม
แป๊บนึงนะเออขอปั๊มเนื้อได้ปะ
ปั๊มไปเถอะอย่าให้กูเห็นแล้วกัน เดี๋ยว
เขามีไม้สิบหกอันอะเอาวะ
โอ้ เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
อ่า
โอ้ยไอ้นี่มันก็อะไรกับกูนักหนาเนี่ย
เฮ้ยกูได้บ้านแล้วนะแป๊บ
โอ้ยนี่ชอบแยกทางจากคนอื่นจังเลย
เออ เออน่าจะได้อีกสิบนาทีไหม
เฮ้ยขุดมาขุดอะไรตรงไหนอะ
ไม่ใช่จัดการไม่ทัน
เออเอาเอาหินขึ้นมาดิ
แป๊บสิ
ทุกคนอยู่ไหน
ตรงลาวานี่ก็ทำเป็นสมองเสื่อมจัง ชอบบล็อกทรายเนี้ยจังขุดสักหน่อย มันสวยดีอ่ะ
เฮ้ยข้าสร้างบ้านแล้วนะ เฮ้ยที่วางผิดไอ้
โอ้บักไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่บักก็ได้
ไอ้หัวไอ้
อืมชอบบล็อกนี้
อ่ะ อ่ะ
เอาสินขุดอะไรตรงไหนเนี่ยฮะ
เกือบตายเพราะเหี้ยสินเนี่ย
อยู่ข้างหลังคุณ
อะไรอ่ะ
เนี่ยบล็อกนี้แม่งสวยดี
ไอ้เหี้ยซีน
เนี่ยบล็อกนี้สวยดี
ไอ้ซีน เฮ้ยรอดตายแล้วรอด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 
มา
ตอนนี้เราจะแยกทางกัน
เอ้ยหินไม่พออะ
เอาแกขุดตรงไหนจะได้ไปช่วยขุด
ตามมา ทางเนี้ยทางนี้ นี่
เฮ้ยได้ที่แล้วได้บ้านแล้ว
ไปไหนเนี่ยคุณ
อยู่หลังแกแหละ เฮ้ยทำไมสว่างจังวะเธอบอกมีโคแล้ว
พี่ได้บ้านแล้วเว้ย
ขุดรอบๆก่อนเดี๋ยวเอาโคให้แล้วไปไหนเนี่ย
ไปไหนก็อยู่ที่เดิมอยู่เนี่ย
ไม่มาด้วยกันน่ะคุณขุดไปคุณขุดไป
รับไปดู
ผมรอรับเนี่ยแอร์โฮสเตสเนี่ยต้อนรับอย่างดี
เอ่อ มาตาม มาตาม
เสือกอยากวิ่งไปหาลาวานี่หว่า
มาตามหากับผมถึง กับผมจะบอกว่าผมอยู่ไหน
คุณครับคุณ
ไม่ต้องทำดราม่าเว้ย
อ้าวจริง
ครับครับ
ไปแล้วเหรอสิน
ไปไหนครับ
ออกไปยังเนี่ย
ออกอะไรล่ะครับผมมานั่งเผาของอยู่เนี่ย
หมายถึงว่า
ไปหาไอ้สิทธิ์ดีกว่า
เออเนี่ยเขากำลังจะไปทำเตาเผาดิ
ไม่ต้องแล้วมีไม้ไม้แบบยังไม่
ทำบ้าน
เออจะจะละข้ามแล้วเนี่ย
แปรรูปไหม
ทำบ้านเสร็จแล้ว
ยังไม่มีเตียงเลย
อืม
ก็หาแก่สิครับ ขอขอไม้หน่อย
วันนี้เดี๋ยวเราไปปี้กัน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ขอไม้ที่เพิ่งตัดมาสดๆอะ
ได้เบอร์ได้เบอร์เอา
ปี้กัน
เอามา
กี่อันนะ
เอามาให้หมดที่มี
ไปปี้จึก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 มันน้อง
โอ้ย
เขาโยนใส่กล่องให้แล้วนะมีแปดอันเลย
ทุกคนข้าอยู่หลังเขาพวกเองนะ
มาสิครับ
ข้าบอกแล้วข้าจะกลับบ้านข้าอยู่บ้าน ตกลงนี่เปิดมอนไหมเปิดมอนไหม
โอ้ยค้างค้าง
ไม่เปิดไม่ได้เปิด
ค้างโอ้ยหายค้างแล้ว
ไม่เปิดใช่ไหม ไม่เปิดไม่ได้เปิด
มอนเหรอ
ใครตั้งชื่อกูวะ
มอด
อ๋อมอส เอาจะเอาอีกอันทำไมอะ
ใครตั้งชื่อให้ค่ะ
ตั้งไว้เผื่อมีเหล็กมีอะไร
โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดตูดโอ้ย
นี่ไงได้บ้านแล้ว
โอ้ย
เนี่ยปาล์มดูดิเนี่ยบ้านค่ะ
โอ้ย
เฮ้ยแป๊บแล้วทางเข้าบ้านกูไม่มีไง
โอ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ยลืมทางเข้าบ้าน
เอาเนื้อเปล่าสิน
เอาก็ได้มั้ง
มันเดียว
เอาไปดิโยนให้แล้ว
และแทนที่จะเอาไปปิ้ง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 ปังปัง
วิ่งเอง
มันมืด ไฟสองอันเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมดหรอกเอาเยอะๆดิ
เอาสินเผาไว้เหรอขอบคุณ
พวกเองมีไฟแล้วเหรอ
ก็คุณ
ก็บอกให้มาเอา เบอร์แปด
รีรอด้วย
ตามกันสักกี่ part กันดีครับ
สักเอาไว้พรุ่งนี้ต่อ
ห้าพาร์ท
ห้า part
น่ะบ๊ายบาย
คุณคุณคนแรกไปก่อนนะ bye bye ก่อนนะ bye bye อีกรอบเดียว
บ๊ายบาย
โอเคครับ คุณโดมามาเหรอครับ
ไป
ไม่ได้ยินอ่ะ ไม่เห็น
คุณมามาตรงลาวา
นี่กูตายใช่ไหม
ไม่มาตรงลาวาตรงนี้กู
<laughs> ความเกรียน
นะ
เนี่ยสินแม่งเนี่ยเนี่ยไอ้สินแม่งอยู่บนหัวเรืออย่างเงี้ยแล้วมันกระโดดไอ้สินมันยังกระโดดได้ ถ้ามันกระโดดไม่ได้นะกูจะขับนะคะ
พี่สินเหรอ
สินกูอยู่หลังเขานะบอกแล้ว
มาปี้กันไหมจ๊ะวันนี้
โอ้ยแม่งก็จะปี้กูจังเลย
เฮ้ยสินกูอยู่หลังเขาเลย
กูหลอกเล่นเฮ้ยใครแม่งติดไฟรอบบ้านแล้ววะ
กูเนี่ยติดเอง
เฮ้ยสินกูหาไม่เจอลังเลยแถวไหน
ตรงลาวาไง
ก็ต้องระวาที่เดิมมาเดี๋ยวพาไปเนาะ ด้าน เป็นไร เป็นไร
เดี๋ยวขอถึงที่สินก่อน
เออชาโคหมด
กูถึงที่สินเมื่อไหร่ปุ๊บเจอสินแล้วเวลาดำน้ำ
เนื้ออันเดียว
ดำน้ำหนีสิน แล้วไปตีแล้วก็ไปฆ่ามันแล้ว
โอ้โหเห็นมาแต่ไกล <laughs> ตัวอะไร Herobrine เปล่าครับ
เฮ้ย
Herobrine ป่ะครับยินหนีก่อน Herobrine มา
ทิ้งวัวอยู่ด้วย
ลูก
ข้าไปหาลัง
ไปโหลดในกล่องเลยทักษิณ เร็วๆทักษิณเฮโลบายมาแล้ว
คุณ โอ้โห Herobrine
เฮโลบายเมงมีชื่อด้วยวะ
ฮี ฮีโร่บายบ้าน
หนี หนี Herobrine แล้วนะ
เออหนีเลยหนีเลยหนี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 ดิหนีดิแน่จริงเสียหนียัง หนียัง หนียัง หนีปุ๊บของมือหายปั๊บ
ผมไม่ค่อยมีอะไรจะพากอะคุณเชื่อพากหน่อย
เออ
เฮ้ยโดนอย่ามาเอาของทักษิณเยอะ
เออไม่เอา เอาแล้วอันนึง
อย่าเอาเดี๋ยวไม่มีสำหรับการทำคลิปต่อไปนะ
เอ้ยเจ้าเจ้ากล่องที่สองขอเฮ้ เหี้ยทำไมกูเปิดกล่องแรกได้อย่างเดียว
โอ
เฮ้ย้
ย
อ๋อเออใช่เลยมันเป็นกล่องเดียวกันนี่หว่า สิงกูออกแล้วเข้าใหม่แป๊บ
ทำไมอ่ะ
มันค้าง
อ๋อ
เฟนกูขอเล่นแล้วกูก็เข้าใหม่แป๊บได้ไหม
เออกูอัดคลิปอยู่ครับ
อะไรอ่ะ
จะพังบ้านมึง
เออ ตอนนี้ไม่เจอเหล็กเลยนะครับ
ดูของไอ้สิงตอนนี้เลยตอนนี้เลยไปเร็วไปเร็ว
โหสีของหมดเกลี้ยง
ไม่หมด แต่มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ดูดิ
อาจจะอาจจะ ไอ้แม่งเอาของไม่ดีไม่กูแม่ง
เอาดีๆนะคุณ
คุณทักษิณเขาจะปั๊มนะครับคุณทักษิณเขาโกงมากครับ
ไอ้สินมึงปั๊มเหรอสัตว์
โกงครับ